สวัสดีครับพบกับช่องปลาทองเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ สำหรับสาวหน้านิ่งกับนายขี้แกล้งครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปติดตามรับชมใน EP ที่ 6 กันต่อเลยดีกว่าครับเปิดเรื่องมาที่เช้าวันเรียนครับและวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคาชิวดะทาบุจิก็ได้เตรียมของขวัญวันเกิดมาให้คาชิวดะ คาชิวดะเปิดมาพบกับของน่ารักต่างๆมากมายครับและสำหรับคาชิวดะก็ดีใจสุดๆเลยครับ และดูเหมือนว่าเธอจะชอบเล่นกับแมวด้วยนะครับ จึงได้บอกขอบคุณทาบุจิไปครับ ทาบุจิก็ดีใจมากที่คาชิวดะชอบของขวัญของเธอ เพื่อนๆทุกคนเมื่อรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคาชิวดะต่างก็เข้ามาอวยพรวันเกิดกันครับ และเพื่อนๆก็บอก Oota ว่านายจะไม่อวยพรวันเกิดให้คาชิวดะหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธออยากให้นายเป็นคนบอกมากที่สุดเลยนะ เห็นไหมเธอกำลังรอนายอยู่ เพื่อนอีกคนก็เสริมขึ้นมาว่า นั่นคือหน้าที่กำลังรอเหรอ ในขณะที่ Oota ก็กำลังพยายามพูดอวยพรวันเกิดให้คาชิวดะอยู่ครับ แต่ก็เหมือนมันจุกอยู่ที่คอครับไม่สามารถพูดออกมาได้ เลยแกล้งพูดมาแก้เขินว่าไปตายซะยายบ้า Oota และเพื่อนกำลังเดินกลับบ้านอยู่ระหว่างนั้นก็ได้คุยกันว่า สุดท้ายนายก็พูดออกไปไม่ได้ คาชิวดะเธอต้องรู้สึกเจ็บปวดแย่แน่ๆเลย ทั้งนี้ทั้งวันคาชิวดะก็แอบตาม Oota อยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือว่าเธอกำลังรออยู่จริงๆ และเพื่อนๆก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า ถึงเธอจะไม่แสดงสีหน้าก็จริงนะแต่เธอก็ต้องการให้นายพูดนะ ฉันรู้สึกแย่แทนเลย และในตอนที่ Oota กลับมาถึงที่บ้านครับก็ได้ส่งสติกเกอร์ไลน์มาให้คาชิวดะก็ปรากฏว่าเป็นสติกเกอร์ตลกครับ เธอเลยส่งกลับมาว่าฮ่าฮ่า ในขณะที่ Oota กำลังคุยไลน์กับคาชิวดะอยู่ครับพ่อกับพี่สาวก็ได้ดูอยู่ห่างๆครับพ่อสงสัยจังว่าทำไมคราวนี้เขาถึงดูมีความสุขนะ คิดว่าเขาคุยอยู่กับผู้หญิงหรือเปล่านะ แต่กลับมาที่คาชิวดะอีกครั้งครับในระหว่างที่เธอกำลังรอไลน์ตอบกลับมาอยู่ คุณยายก็ได้เรียกไปทานข้าวเย็นพอดี โดยที่ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ไปด้วย และ Oota ก็ได้ส่งข้อความมาว่าสุขสันต์วันเกิด พร้อมกับรูปแมวที่คาชิวดะชอบ แต่ว่าเธอก็ยังไม่ทันได้อ่านครับ Oota ก็คิดในใจขึ้นมาอีกว่าเธอโกรธจริงๆเหรอ คุณพ่อที่แอบดูอยู่ก็สงสัยจังเกิดอะไรขึ้น พี่สาวว่าหรือเธออาจจะไม่ตอบข้อความก็ได้นะทำตัวอย่างกับเป็นเด็ก ตัดกลับมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดภาคเรียน เพื่อนๆบอกว่าฉันรอวันนี้มานานแล้ว นายต้องคิดถึงคาชิวดะทุกวันแน่ๆเลย Oota Oota ก็แกล้งพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องมาเห็นสีหน้าแบบนั้นสักพักหนึ่ง ฉันคงจะสดชื่นขึ้นมาแน่ๆเลย แต่เพื่อนๆกลับบอกว่า เมื่อกี้หน้านายดูเศร้าๆนะ และคาชิวดะก็ว้าวเข้ามาอยู่ข้างหลัง Oota ด้วยวิธีใดก็ไม่ทราบได้นี่มีงานปาร์ตี้คริสต์มาสนะ เป็นปาร์ตี้คริสต์มาสสำหรับทุกคนในห้องมีทั้งอาหารและของขวัญ คริสต์มาสมันก็แค่วันวันหนึ่ง ฉันไม่มีทางไปเด็ดขาด แต่ดูเหมือนว่าคาชิวดะจะอยากให้ Oota ไปด้วยนะครับ ฉันอยากให้นายไปด้วยนะ จะไปหรือไม่ไปบอกมา ทุกคนต้องเอาของขวัญไปด้วย Oota กลับมาถึงห้อง แล้วก็นั่งคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะใช้ของขวัญแกล้งคาชิวดะ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรไปดี และพี่สาวของ Oota ก็ได้ถืออะไรบางอย่างเข้ามาครับ ซึ่งกลิ่นมันโคตรเหม็นเลยครับ นี่น่ะเหรอ มันคือปลาแฮริ่งเปรี้ยวน่ะ มันคืออาหารที่เหม็นที่สุดในโลกเลยนะ ฉันสนใจก็เลยซื้อมันมาน่ะ Oota ก็บอกทำไมต้องซื้ออะไรแปลกๆมาด้วยเล่า นี่ขนาดยังไม่เปิดยังเหม็นขนาดนี้เลยนะเนี่ย และ Oota ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับ เอาละ ฉันจะใช้มันนี่แหละ และเพื่อนๆก็ได้มาที่ปาร์ตี้วันคริสต์มาสครับ Oota ถามคาชิวดะว่า เธอเอาของขวัญอะไรมา คาชิวดะว่าความลับ แล้วนายล่ะ ฉันก็ความลับเหมือนกัน มันคือของขวัญสุดพิเศษ เพื่อนของ Oota ก็รีบบอกขึ้นมาทันทีครับ หน้าของนายมันบอกต้องใส่อะไรแย่ๆไว้แน่เลย ส่วนทาบุจิก็มาพร้อมกับกล่องของขวัญอันใหญ่ ซึ่งเป็นของขวัญของห้องเรียนครับ คุณครูประจำชั้นหรือโคโอนิวาระบอกว่า มันเป็นของขวัญของห้องเรียนอยากให้เปิดเป็นอันสุดท้าย ซึ่งข้างในนั้นก็มีคุณครูโอนิวาระอยู่ครับ ครูประจำชั้น ของขวัญจากครู ตัดกลับมาที่ Oota ครับ เพื่อนๆถามนาย Oota ว่า Oota ไม่ใช่ว่านายจะวางแผนให้คาชิวดะได้ของขวัญของนายอยู่เหรอ Oota ร้องฮะ อันจริง Oota ไม่ได้รู้เลยครับว่าจะมีการจับของขวัญกัน คิดแค่ว่าจะเอาของขวัญมาแกล้งคาชิวดะ ได้โวยวายขึ้นมาว่า อะไรนะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ต้องได้ของขวัญกันเหรอ Oota บอกบ้าจริง ฉันต้องหาวิธีให้คาชิวดะให้ได้ แต่ว่าครับของขวัญที่ Oota เตรียมมากับขาด และกลิ่นที่โคตรเหม็นสุดๆก็ได้โชยออกมา เพราะว่ามันตกไปกระแทกพื้นจนหกหมดแล้วครับ กลิ่นถึงได้โชยออกมาขนาดนั้น และก็เกิดความวุ่นวายขึ้นครับ ทุกคนต่างก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกห้อง เพราะในห้องนี้กลิ่นแบบสุดจะทนจริงๆครับ Oota ก็มานั่งเก็บของขวัญอยู่คนเดียว พร้อมกับพูดว่า ห่อมาไม่ดี เฮ้อ แย่ที่สุดเลย และคาชิวดะก็เดินมาหา Oota ครับ Oota นี่ของขวัญของนาย ฮะ ทำไม ฉัน นี่มันผ้าพันคอ ฉันอยากให้นายน่ะ สีหน้าของ Oota ก็เป็นแบบว่าสำนึกผิดสุดๆครับ พร้อมกับความเขิน พูดอะไรไม่ออก ตอนนี้ Oota ไม่มีอะไรจะให้เป็นของขวัญคาชิวดะครับ ฉันมีแค่ถุงมือนะ ให้ฉันเหรอ ถึงอย่างนั้นเธอก็ดีใจสุดๆครับ Oota พูดขึ้นว่า เงียบไปเลยเธอกลับเข้าไปข้างในซะ คาชิวะถึงบอกว่า ทุกคนถึงกับโกรธนายจริงๆนะ Oota ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ ส่วนครูโอนิวาระ ผุดขึ้นมาพร้อมกับที่ทุกคนหายไปหมดแล้วครับ กลับมาที่ตอนเสริมพิเศษครับ หลังจาก Oota กลับเข้าบ้าน พี่สาวได้ถามว่าเป็นไงงานสนุกไหม Oota ก็ได้จะบอกครับ ถุงก็ขาด กระป๋องก็ถูกพี่เปิดอีกฉันไม่รู้ว่าพี่เอาไปได้ยังไงแต่กระป๋องมันพัง และพี่สาวก็คิดขึ้นมาว่า มันต้องสนุกแน่ๆเลยพี่เลยตัดสินใจใช้ฝีมือของพี่น่ะ แหม พี่น้องคู่นี้ครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลกันจริงๆเหมือนกันเด๊ะ เอาละครับตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ เป็นตอนที่ย้อนความทรงจำของคาชิวดะครับ ในช่วงที่คาชิวดะเรียนอยู่ชั้นเรียนอนุบาลเริ่มเรื่องกันด้วยที่เพื่อนๆชวนกันไปเล่นไล่จับกันครับ เมื่อทุกคนออกไปแล้วเจอกับคุณครูครูได้ถามว่าเด็กๆทำไมทิ้งคาชิวดะไว้ข้างในคนเดียวอีกแล้วล่ะอย่าทิ้งเธอไว้สิ แต่พอพวกเราชวนเธอไปเล่นเธอก็ไม่เคยยิ้มเลย พวกเราเลยคิดว่าเธอชอบอยู่คนเดียวมากกว่าค่ะ และก็มีเจ้าเด็กแสบคนหนึ่งครับ ใช่แล้วครับหน้าตาละไม้คล้ายกับนาย Oota มาก ซึ่งก็คือนาย Oota ในเวอร์ชั่นเด็กอนุบาลเองครับ ได้จับกบมาแกล้งเพื่อนๆครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณครูถามว่า Oota เธอเป็นคนจับตั๊กแตนใส่กระเป๋าของครูใช่ไหม Oota พยายามบอกว่าไม่ใช่นะครับ แต่สีหน้าของ Oota กับฟ้องขึ้นมาชัดเจนเลยครับ หน้าของเธอมันบอกหมดแล้ว และในระหว่างที่ Oota กำลังจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเหลือบมาเห็นคาชิวดะนั่งเล่นอยู่ในห้องคนเดียวครับ จึงได้แกล้งคาชิวดะด้วยการโยนกบใส่เป็นไงล่ะชอบการโจมตีด้วยกบยักษ์ของฉันไหม แต่คาชิวดะกลับนิ่งครับ ฮะเธอไม่สนุกเหรอผู้หญิงคนอื่นต้องร้องไห้ตั้งแต่ที่ฉันเอาไปให้ดูแล้ว และคาชิวดะก็ตงกหัวเหวี่ยงกบเข้าใส่ Oota ครับ นายทำให้ฉันกลัวฉันเลยเอาคืนน่ะ ฉันทำอะไรให้นายเป็นอะไรหรือเปล่า Oota บอกไม่ได้ทำเคยทำด้วยอย่ามายุ่งกับฉัน ยังไงก็เถอะเธอกลัวใช่ไหมคาชิวดะก็ได้แต่นิ่งเงียบครับ อะไรเล่าเธออยากออกไปเล่นข้างนอกด้วยเหรอ ถ้าเธอไม่แสดงสีหน้า เธอก็ต้องพูดมันออกมาสิคนอื่นจะได้รู้ว่าเธอคิดอะไร และคำพูดคำนั้นก็ติดอยู่ในใจของคาชิวดะเรื่อยมาครับ เหมือนปลดล็อก skill คาชิวาดะกันเลยครับ เอาละไปเล่นกันเถอะ เพื่อนบอกเฮ้โอตาคุงเรารอนายอยู่นะ แล้วก็เห็นคาชิวาดะมาด้วย คาชิวาดะพูดว่า ฉันก็อยากเล่นกับทุกคนเหมือนกัน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาละงั้นพวกเรามาเล่นด้วยกันเถอะ หลังจากนั้นคาชิวาดะจึงได้ออกมาเล่นกับทุกคนได้ครับ จึงได้กลายเป็นมีเพื่อนเล่น โอ้มันหายไปไหน ฉันต้องจำมันหายแน่ๆเลย ตอนกลับบ้านคาชิวาดะคิดว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปขอบคุณโอตะ ที่ทำให้ฉันได้มีเพื่อนเล่น พอเช้าวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนครับ คุณครูก็ได้แจ้งว่ามันค่อนข้างกระทันหันน่ะ แต่ครอบครัวของโอตะต้องย้ายบ้าน เขาก็เลยต้องย้ายโรงเรียนไปด้วย วันนี้เขาเตรียมตัวจะย้ายบ้านแล้ว ถึงเขาจะสร้างปัญหาให้บ้าง แต่เราก็เสียใจที่จะไม่ได้เจอเขาแล้วน่ะ ใช่ใช่ คาชิวดะจึงได้นึกถึงคำพูดของโอตะว่า ถ้าเธอไม่แสดงสีหน้าออกมา เธอก็ต้องพูดมันออกมาบ้าง คนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเธอคิดยังไง และนั่นคือเหตุผลที่ฉันชอบโอตะ ฉันคิดว่าเขาจำมันไม่ได้แน่ๆ เธอจะมาช่องฉันทำไมเนี่ย เอาละครับ แล้วก็จบแล้วครับสำหรับ EP ที่ 7 สาวหน้านิ่งกับนายขี้แกล้ง เป็นยังไงกันบ้างครับ แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากชม EP อื่นก็คลิกที่หน้าต่างมุมบนด้านซ้ายได้เลยนะครับ หรืออยากชมเต็มๆทั้งอัลบั้มก็คลิกที่หน้าต่างมุมบนด้านขวาได้เลยครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกับช่องปลาทองได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ